ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่กับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญกับรายการสบายๆในช่วงโลกสีเขียวค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายๆคนคงจะพูดกันถึงเรื่องของปาร์ตี้หลังปีใหม่ ปาร์ตี้หลังเทศกาลนะคะ ซึ่งแต่ละคนพอมีปาร์ตี้ปุ๊บก็มีอาหารการกินเข้ามาจำนวนมากเลย และบางคนก็กินหมด บางคนก็กินไม่หมด มันก็เลยกลายเป็นเศษอาหาร ซึ่งใครจะรู้บ้างคะว่าเศษอาหารเหล่านี้เนี่ยมันก่อให้เกิดเรื่องราวของมลพิษหรือปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย เราอยู่กับคุณวิลาวรรณน้อยภาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโฟนท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ เรื่องของเศษอาหาร หลายๆคนไม่เคยคิดค่ะว่าเศษอาหารนี้เป็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม อยากให้อธิบายสักนิดนึงว่าทำไมปัญหาเรื่องของเศษอาหารกินเหลือกินทิ้งกินขว้างเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะจริงๆถ้าเรากินคนเดียวนะคะเหลือมันจะเหลือปริมาณไม่ค่อยเยอะก็จะไม่ค่อยเป็นประเด็นนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรากินหลายคนแล้วมารวมกันแล้วมันเกิดสะสมไปตกอยู่ในถังแล้วก็เมื่อมีการเก็บรวบรวมไปนะคะมันมีการปนเปื้อนกับวัสดุตัวอื่นด้วยดังนั้นมันไม่ได้ถูกคือโดยโดยระบบนะคะเศษอาหารเนี่ยเขาเป็น อินสารอินทรีย์เนาะก็จะมีการย่อยสลายได้เองค่ะแต่เมื่อมันถูกไปอยู่ปะปนกับวัสดุตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเองนะคะหรือแม้แต่ไปอยู่ในใบตองกระบวนการย่อยเขาจะมีอุปสรรคมากขึ้นต้องใช้เวลาแล้วก็การย่อยเนี่ยเขาก็จะมีก๊าซมีเทนซึ่งก็จะมีการปลดปล่อยทำให้เป็นหนึ่งในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะแล้วก็ก็จะส่งปริมาณโดยรวมให้กับ ปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วยซึ่ง ซึ่งปริมาณ ของเศษอาหารที่เกิดในแต่ละวันนะคะก็จะถูกปะปนมากับมูลฝอยอื่นๆอย่างที่นำเรียนตอนแรกนะคะเมื่อเอาไปฝังกลบบางส่วนก็ได้รับการจัดการย่อยสลายไปได้ก็จะไม่ได้เกิดผลกระทบ แต่ทีนี้มันมีเรื่องกลิ่นอีกนะคะคุณโฟนกลิ่นนี่เธอก็สร้างความรำคาญได้เยอะมากเหมือนกันนะคะมันก็จะมากลิ่นก็จะลอยมากับลมแล้วก็มีการปนเปื้อนลงดินถ้าถ้าเจอน้ำก็จะมีการชะล้างน้ำเสียแล้วก็ไหลลงมาอันนี้ก็จะเริ่มเป็น เริ่มเรื่องของมลพิษมาแล้วค่ะซึ่งทีนี้มันก็จะมีอาเศษอาหารส่วนน้อยมากเลยนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าในชุมชนหรือสังคมทั่วไปเนี่ยที่ถูกจัดการได้อย่างเหมาะสมนะคะดังนั้น จากที่เล่ามาก็จะเห็นว่า ถ้าทานคนเดียวก็ไม่เท่า เริ่มแล้วดังนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้ว จากตัวเลขของประเทศไทยเองนะคะเราก็จะเห็นว่ามีประมาณปริมาณเศษอาหารหรือขยะอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจากปริมาณทั้งหมดซึ่งถือว่าเยอะมาก พอมันเยอะปริมาณมากมายขนาดนี้ก็ส่งผล กระทบโดยรวมแล้วก็เป็นเรื่องของปัญหามลพิษรวมถึงค่าใช้จ่ายงบประมาณการจัดเก็บการรวบรวมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ กระทบกับ พวกเราเองที่เป็นตัวต้นคือแหล่งกำเนิดให้ด้วยนะคะอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวนำเรียนข้อมูลประมาณนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วพอคุยกันถึงว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย นั่นก็ต้องไปแตะเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของขยะมูลฝอย เพราะเศษอาหารก็ถือว่าเป็นขยะมูลฝอยประเภทหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เราจะหยิบยกมาคุยกันในวันนี้เนี่ย คือไม่ใช่แค่ในเมืองใหญ่ เราจะหยิบยกพื้นที่ที่อยู่ตามเกาะ ซึ่งเขาก็จะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องราวของปัญหาเศษอาหารนะคะ เพราะว่าเกาะนี่อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็พอมีนักท่องเที่ยวขึ้นมามากๆเนี่ยก็จะมีทั้งขยะมูลฝอยทั่วๆไป แล้วก็ขยะที่เกิดขึ้นจากเศษอาหาร ขอยกตัวอย่างของการท่องเที่ยวที่เกาะลันตากับปัญหาเศษอาหารละกันค่ะ เป็นกรณีศึกษากันนะคะว่าเป็นยังไง สถานการณ์ของเกาะลันตาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็เกาะลันตาตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยชื่อชื่อเสียงซึ่งเป็นแหล่งปลายทางของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศจำนวนมากนะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็จะมีส่วนที่ส่งผลให้เกิดปริมาณการกินการบริโภคนะคะที่ที่ทวีคูณขึ้นกับจำนวนของผู้คนผู้มาเยี่ยมเยือนที่เกาะลันตานะคะ ซึ่งซึ่งในช่วงฤดูกาลนี้เองนะคะ ปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะคะ ดังนั้นการบริโภคต่างๆก็จะทวีคูณ ที่เกาะลันตานะคะ ก็จะมีปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้นต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ตันนะคะ ซึ่งใน สี่สิบ ตันเนี่ยเขาก็จะมี หก ท้องถิ่นที่อยู่ที่ตั้งอยู่แล้วก็ทำงานที่ที่เกาะลันตานะคะ แล้วในจำนวน สี่สิบ ตันเนี่ยมันจะมีปริมาณเศษอาหารที่เกิดขึ้นราวครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือร้อย ร้อยละห้าสิบค่ะ ดังนั้นตัวตัวปริมาณครึ่งหนึ่งของเศษอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีการผันแปรชัดเจนโดยตรงกับเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ กับผู้คนที่มาเที่ยวชมแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยการกินการบริโภคที่มากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้น ดังนั้นปริมาณเนี้ยก็จะถูก เพิ่มไปกับมูลฝอยต่างๆในทุกๆวันทุกๆวันนะคะ แล้วก็ที่เกาะลันตาเองก่อนหน้านั้นก็จะมีปริมาณเรื่องของขยะสะสมเดิมที่ตกค้าง ที่ยังจัดการไม่ได้ก็ยังเป็นอุปสรรคของพื้นที่โดยรวมนะคะ ดังนั้นเศษอาหารที่เกิดขึ้นในรายวันเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ไป เพิ่มปริมาณ การจัดการให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วในในส่วนของการส่งเสริมเรื่องของความร่วมมือเพราะว่าการทำงานในเรื่องของการจัดการเศษอาหารตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะไม่ไม่ทราบว่าเขามีเขามีการประชาสัมพันธ์หรือมีการบอกกล่าวกับผู้คนที่เข้ามาในเขตพื้นที่ของเกาะลันตาตรงนี้ยังไงเพื่อที่จะเพื่อที่จะจัดการเรื่องของปัญหาเศษอาหารที่เกาะลันตาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ ที่เกาะลันตาจะมีสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ สมาคมการท่องเที่ยว ทีนี้ก็จะซึ่งกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยค่อนข้างที่นี่จะให้ความสำคัญแล้วก็มีความตื่นตัวนะคะ เอ่อ เอ่อ สำคัญเรื่องเศษอาหารเนี่ยเราก็มีแหล่งที่ก่อให้เกิดขยะอาหารอยู่ในประเภทต่างๆใน ใน ในทุก ทุกวันนะคะทีนี้ในเรื่องก็จะมาจากแหล่งสำคัญหนึ่งก็คือร้านอาหารนะคะ ผู้ประกอบการที่พักตลาดสดบ้านเรือนชุมชนค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นแหล่งให้ก่อให้เกิดนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการที่เล่ามาตอนแรกน่ะ ก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ที่ผ่านมาทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวรวมถึง การรณรงค์ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างตื่นตัวแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะซึ่งแล้วก็ปริมาณสถานการณ์ตัวเลขเศษอาหารที่เราได้นำเสนอให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับทราบดังนั้นก็เกิดแนวคิดที่จะมาจับมือกันนะคะว่า เศษอาหารที่เกิดขึ้นจาก ผู้ประกอบการแต่ละแหล่งเนี่ยสามารถจะเอาไป ดำเนินการให้เป็นประโยชน์กับส่วนไหนหรือหน่วยงานไหนในเกาะได้บ้างนะคะทำให้มีการจับมือกันระหว่างกับผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะคะแล้วก็กับเกษตรกรซึ่งก็จะเป็นผู้เลี้ยงเป็ดและก็เลี้ยงไก่นะคะ ที่จะมารวบรวม รับ รับเศษอาหารจาก โรงแรมนะคะซึ่งก็จะตอนแรกเนี่ยเราก็จะมี โรงแรมที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการนำร่องเนี่ยเข้ามาสมัครใจที่จะร่วมทำซึ่งก็ได้ความร่วมมือที่ดีแล้วก็มีกติการ่วมกันระหว่างผู้ประกอบการโรงแรมที่พักร่วมกับเกษตรกรนะคะอันนี้อาจจะขอยกตัวอย่างแล้วก็เล่าให้ฟังไปเลยนะคะว่าที่เกาะลันตาเขามี ข้อตกลงในการปฏิบัติร่วมมือกันที่จะรวบรวมเศษอาหารที่เกิดขึ้นในแต่ละวันยังไงบ้างนะคะก็ในอย่างกรณีของผู้ประกอบการโรงแรมที่พักเนี่ย ก็จะมีกลุ่มนำร่องที่สมัครใจช่วยกันคัดแยกนะคะก็จะเลือกเศษส่วนที่เป็นเศษอาหารตัวผักแล้วก็ผลไม้แยกไม้จิ้มฟันออก เศษเศษพลาสติกกระดาษทิชชู่ที่จะเจือปนแล้วก็เป็นอันตรายต่อสัตว์เนี่ยค่ะก็จะแยกออกแล้วก็จะมีการรวบรวมวางใส่ถังตั้งวางให้มิดชิดนะคะแล้วก็เอาไว้ในมุมที่อยู่ในที่ปลอดภัยจากลิงจากสุนัขนะคะที่นั่นจะมีลิงค่อนข้างเยอะเขาจะมาคุ้ยเขี่ยแล้วก็รื้อแล้วก็พังถังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังดังนั้น บางที่ก็ต้องไปดูบริบทที่จะวางให้เหมาะสมด้วยค่ะว่าว่าตั้งอยู่บริเวณไหนนะคะหลังจากนั้นผู้ประกอบผู้ประกอบการก็จะกำหนดเวลาเพื่อที่จะนัดหมายแล้วก็ ความสะดวกกับเกษตรกรว่าจะเข้ามารับได้ในช่วงวันไหน ในช่วงเวลาไหนนะคะที่ก็จะมีการตกลงกันไว้แต่ละแล้วก็วางเส้นทางระหว่างในการเก็บ แล้วก็จะมีการทำสถิติเรื่องปริมาณเศษอาหารที่รวบรวมได้ด้วยนะคะเพื่อเอาไปคำนวณเรื่องของ การลดการการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะถ้าเกิดเราจัดการตรงนี้ได้ก็จะไม่ไปเป็นปัญหามลพิษที่บ่อฝังกลบนะคะ ในส่วนของเกษตรกรเองนะคะก็จะมีการวางแผนไปเก็บเศษอาหารรวบรวมจากผู้ประกอบการต้องต้องมีรถนะคะซึ่งก็จะใช้รถซาเล้งรถกระบะแล้วก็มีถังวางเก็บให้เรียบร้อยมีฝาปิดเพื่อไม่ให้ร่วงหล่นระหว่างที่เดินทางนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามกติกาที่ได้ตกลงไว้กับผู้ประกอบการนะคะนี้ก็จะมีการกำหนดเส้นทางระหว่างกันนะคะซึ่งอันนี้ก็ทำมาได้เกือบจะปีแล้วค่ะก็ได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็มีการขยายผลนะคะทำในกลุ่มเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มขยายวงไปในระดับท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็จะไปเลือกท้องถิ่นที่มีร้านอาหารผู้ประกอบการเยอะๆ อันนี้ก็จะมีการทำกติกาภาพใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มเห็นกระบวนการในการส่งต่อระหว่างความร่วมมือจากเล็กไปเริ่มภาพใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้ที่เกิดขึ้นที่เกาะลันตาค่ะคุณโฟน
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วมีการตามไหมคะว่า พอทำแล้วเนี่ย เอ๊ะ มันได้ผลมากน้อยแค่ไหนกับการที่เรามี เรามีการจัดการเรื่องของเศษอาหารนะคะ แล้วก็ที่เกาะลันตาเนี่ยเขา เขาดูแล้ว เออ มัน มันช่วยเรื่องระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เกาะลันตาเกิดขึ้นมาได้ อยาก อยากทราบตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ ตัวเศรษฐกิจแรกก็คืออย่างน้อยเราเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายให้กับทางเศรษฐกิจของเกษตรกรนะคะ เพราะว่าถือว่าเราได้เศษอาหารที่ที่เป็นที่เป็นหัวอาหารให้กับให้กับสัตว์เลี้ยงโดยที่เราก็ไปลดในส่วนเรื่องของค่าต้นทุนในการเลี้ยงตรงนั้นลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปริมาณเศษอาหารที่รวบรวมได้มาเนี่ยก็หลายร้อยตันต่อวันนะคะแล้วก็คิดในต่อเดือนเนี่ยก็ปริมาณจำนวนมหาศาลดังนั้น ถ้าตรงนี้ไม่ได้ถูกรวบรวมก็จะถูกไปเอาไปฝังกลบดังนั้นก็คือเป็นเรื่องของการจัดการแล้วก็งบประมาณของท้องถิ่นว่าด้วยเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าจัดเก็บอะไรนี้นะคะ ซึ่งก็ตรงนี้ก็ถือว่าในส่วนของเรื่องของเศรษฐกิจงบประมาณแล้วก็ต้นทุนเนี่ยได้ได้ช่วยกับเกษตรกรค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการรวบรวมทำฐานข้อมูลไว้ไว้ด้วย ทุกๆเดือนก็จะมีการสื่อสารกันทางช่องทางไลน์ในกลุ่มการทำงานค่ะว่าแต่ละแต่ละผู้ประกอบการมีการรวบรวมแล้วก็แล้วก็มีมีการเก็บสถิติเพื่อให้เห็นปริมาณคำนวณก๊าซเรือนกระจกในส่วนของเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นด้วยค่ะก็จะมีการเผยแพร่ในในในทุกเดือนให้กับท้องถิ่นให้กับทางอำเภอได้รับทราบแล้วก็ไปวางแผนแล้วก็มีการปรับดูเรื่องในระหว่างวันด้วยค่ะเพราะเพราะบางที่อาจจะอย่างเช่นช่วงนี้นะคะปริมาณเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับภาวะปกติที่เป็นฤดูกาลที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบคึกคักนะคะอันนั้นก็ดังนั้นกราฟตัวเลขเนี้ยก็จะสถิติก็จะพุ่งขึ้นตามด้วยทีนี้ก็จะเป็นผลดีกับทางเกษตรกรนะคะที่จะมีเศษอาหารไปเลี้ยงสัตว์ได้มากขึ้นนะคะก็ซึ่งก็จะมีการขยายวงแล้วก็จำนวนของสัตว์ที่เลี้ยงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วในการทำงานที่เกาะลันตา อย่างกรณีของเศษอาหารที่เอามาหมุนวนและเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยนะคะ มันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับพื้นที่ที่อื่นหรือเปล่า หรือว่าเกาะลันตาอาจจะเป็นต้นแบบของเกาะอื่น ๆ ในการทำหน้า ทำงานในด้านนี้ต่อไปหรือไม่ยังไงคะ
จริงๆแนวปฏิบัตินี้ก็เป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะคะซึ่งที่อื่นๆก็อาจจะเริ่มขึ้นแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่น ท้องถิ่นอื่นๆจะมีการรวบรวมถังข้าวหมูเพื่อไปเลี้ยงหมูนะคะแต่ว่าด้วยเกาะลันตา พี่น้องชุมชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องทาง อิสลามงั้นก็จะไม่มีเรื่องของ รูปแบบนี้ซึ่ง ลักษณะการปฏิบัตินี้นะคะสามารถขยายผลแล้วไปนำปรับใช้ได้เลยค่ะแต่สำคัญนะคะว่า ความร่วมมือหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะต้องมองเห็นปัญหาเรื่องเศษอาหารว่าว่าเป็นวิกฤตของพื้นที่หรือเปล่าดังนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือกันค่ะดังนั้นซึ่งรูปแบบการการปฏิบัติเนี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับพื้นที่อื่นนะคะคุณโฟนเพียงแต่ว่า หน่วยงานเจ้าภาพหรือจะมีแกนนำจากใครที่จะลุกขึ้นมาช่วยกันวางระบบตรงนี้ให้เกิดการปฏิบัติแล้วก็สื่อสารกันให้เข้าใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ทั้งรวบรวมแล้วก็ผู้ที่จัดเก็บนะคะเพราะว่าเรื่องเรื่องราวหรือแนวปฏิบัตินี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ จริงๆมีความมีความคุ้นเคยแล้วก็เป็นเรื่องไม่ยากแต่หลายๆที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นเท่านั้นเอง ดังนั้นก็จะต้องมีการสื่อสาร ร่วมกันมากขึ้นแล้วก็คุยกันให้เยอะนิดนึงค่ะเพื่อให้เป็นเป้าหมายในการจัดการเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้อยากให้ฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งสำหรับภาคีผู้นำแล้วก็หน่วยงานที่เขาจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศษอาหาร หรือว่าการจัดการไอ้ขยะมูลฝอยของประเทศอะค่ะว่าควรจะทำยังไงต่อไปคะ
ค่ะสำหรับพื้นที่อื่นๆนะคะเริ่มต้นเลยเราก็อยากจะแนะนำให้ทุกที่ทำฐานข้อมูลให้ชัดเจนนะคะว่าเรามีปริมาณสัดส่วนมูลฝอยอะไรที่เยอะมากน้อยและต้องจัดการด้วยอะไรนะคะแต่ที่เกาะลันตาเราทำข้อมูลออกมาดังนั้นมันก็จะถูกคิดแล้วก็วางแผนไปด้วยเราเห็นสัดส่วนปริมาณของเศษอาหารค่อนข้างเยอะเราก็ตั้งเป้าเรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็ค่อยๆไปกับมูลฝอยประเภทอื่นๆด้วยนะคะดังนั้นพื้นที่อื่นถ้าจะทำก็อยากให้ทำเริ่มต้นจากเรื่องข้อมูลนะคะเพื่อให้เกิดการวางแผนที่เหมาะสม แล้วเราทำงานเราก็จะเปรียบเทียบผลเพื่อวัดความแตกต่างแล้วก็ความสำเร็จของกิจกรรมเราได้ชัดขึ้นนะคะว่าทำแล้วมีเป้าหมายมีการลดแต่ถ้าเราไม่ไม่เริ่มต้นจากฐานข้อมูลเราก็อาจจะคิดดีทำดีได้แต่เราจะเปรียบเทียบผลได้ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ เรื่องของการคำนวณในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่จะเป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานด้วยก็จะได้มาจากฐานข้อมูลตรงนี้ด้วยค่ะคุณโฟน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันกับโลกสีเขียววันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยคุณวิลาวรรณน้อยภานะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ